SVOA ครับ FC ช่อง YouTube ขอมาครับ ดูภาพใหญ่ก่อน อืม เข้าตลาดก่อนปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ทำราคาสูงสุดไว้ ยี่สิบ อัพเลยครับ ทำราคาต่ำสุดไว้ ห้าสิบห้า สตางค์ ไซด์เวย์อยู่กรอบนี้นะครับ กรอบสั้นสุด สองบาทห้าสิบ และอีกกรอบหนึ่งก็เป็น สามบาทสามสิบ นะครับ ดูแค่นี้ก่อนครับ ไม่ต้องไปดู ยี่สิบ อัพนะ ไซด์เวย์อยู่กรอบ ห้าสิบห้า สตางค์ถึง สองบาทห้าสิบ และ สามบาทสามสิบ นะครับ ไม่ต้องไปดูไกลนะครับเดี๋ยวผมจะลองตีเส้นเทนเส้นกดลงมาก่อนครับ จาก สามบาทสามสิบ ลงมา สองห้า แล้วก็ลงมาแถวแถวราคาปัจจุบันนะครับ และให้ลงมาแถวแถวห้าสิบห้า สตางค์ด้วยนะครับ ไม่ได้ครับ ต้องตีเป็นยอดนี้ครับ แล้วค่อยไปปรับในเดลครับปรับเป็นเดย์ ปึ๊บปึ๊บยอด สาม บาทกว่าไล่ไปนะครับ ไล่ไปเลย อ่ะ ประมาณนี้ครับ เส้นเทนเส้นกดบอกว่า โอ้ เท่ากันเลย ประมาณบาทครับ ประมาณบาทนะ rebound ครั้งแรกประมาณบาท ถ้ายืนแข็งแรงเนี่ย ต้องยืนเหนือบาท เก้าสิบ บาท แปดสิบ นะครับ เส้น สองร้อย วันบอกว่าบาทนึงอะมองเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าไกลแล้วนะครับ จาก ห้าสิบห้า สตางค์ถึง สอง บาทนิดๆนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ขึ้นต่อไหม SVOA อ่านแนวรับแนวต้านครับ แต่ทรงยังไม่ลง ทรงยังไม่ลง ถ้าลงมันจะมีแท่งแดงยาวๆ แรงขายชัดเจนมาก่อนครับ กลุ่มผมเรื่องเมาส์มอยกันเรื่องเงินติดล้อละอือก็น่าสนใจอยู่นะครับ ไม้แรกก็ ไอ พี โอ ไป เราไม่เคย all in หุ้นใดๆครับ แนวรับ SVOA หนึ่งจุดเจ็ดแปด ครับ ผมให้อีกแนวรับหนึ่งก็คือ ก็คือฐานตูดนี้ไปเลยนะครับ โลของแท่งเมื่อวานครับ วันนี้ที่ ยี่สิบ เมษายน หกสี่ โควิดรอบสามครับ สรุปแผน SVOA แนวรับ หนึ่งจุดเก้าสี่ และ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ไม่ควรหลุดครับนะครับ แนวต้าน สองจุดศูนย์สี่ ตอนนี้เบรกแล้วนะครับ สองบาทสี่ตังค์เบรกแล้วนะครับ ตอนนี้แนวต้านถัดไป สองจุดหนึ่งหก ราคาปัจจุบันอยู่ สองจุดหนึ่งสี่ โอกาสเบรกสูงครับ เพราะแท่งเขียวคือแรงซื้อ สองแท่งแล้ว ถ้าย่อก็ไม่ควรหลุด สองบาทสี่ตังค์ครับ ถ้าเบรก สองบาทสิบหก ตังค์จะไปไหนต่อใช่ไหม ก็ ถ้าขึ้นไปถึง สองบาท ยี่สิบหก ตังค์ได้ครับ โอกาส สองบาทห้าสิบ ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ สองบาทห้าสิบ ระวังนะ มีแรงขายแน่นอนนะครับ อัพไซด์น้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ยังมองกันถึง สาม บาทได้นะครับ แต่ก็ตรงนั้นก็มันเป็นจุดขายมากกว่าจุดซื้อนะครับ สรุปแผน SVOA แนวรับ หนึ่งจุดเก้าสี่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ห้ามหลุดครับ แนวต้าน สองบาทสี่ตังค์เบรกผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับ ราคาปัจจุบัน สองบาทสิบสี่ ตังค์นะครับ แนวต้านถัดไป สองบาทสิบหก ตังค์ สองบาทยี่สิบหก ตังค์ผ่านได้เจอกัน สองบาทห้าสิบ ก่อนครับ ขายก่อนแนวต้านนะ สายเก็งกำไรครับ ตอนนี้เป็นจุดเก็งกำไรไปแล้วนะครับ เพราะเทรนจะขึ้นแบบแข็งแรงนะครับ เพราะว่าอยู่เหนือเส้นเทรนเส้นกดเส้นแรกไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า FC ทุนเท่าไหร่นะครับ วางแผนด้วยนะครับ ตอนนี้หุ้นเป็นสายเก็งกำไรไปแล้ว ไม่ใช่สะสมครับ สะสมเขาคุยกันตั้งแต่ หนึ่ง บาทแล้วนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ